จริงๆในชีวิตของนักศึกษาแพทย์เนี่ยผมคิดว่ามีเรื่องที่น่ายินดีอยู่สามเหตุการณ์ใหญ่ ยินดีแรกคือตั้งแต่ตอนเหยียบเข้ามาที่โรงเรียนแพทย์นะครับยินดีของการได้ผมตามเป้าหมายที่มีความตั้งใจกันมาเป็นเวลานาน ยินดีขั้นที่สองก็คือเรื่องของวันนี้นะครับการที่ก้าวผ่านจุดหนึ่งของการเป็นนักศึกษาแพทย์ไปก็คือก้าวจากระบบคลินิกมาสู่ระบบคลินิก เป็นยินดีสุดท้ายก็อีก สองปีครึ่งนะครับคือเราจบการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักศึกษาแพทย์ ปีสี่นะครับรุ่นที่ห้าของสชลนะครับ
จริงวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้สวมเสื้อกาวยาวแบบนี้ก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ เอิ่มดีใจมากๆ รู้สึกแบบว่าเห็นตัวเองเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เหมือนแบบสวมเสื้อกาวน์แล้วรู้สึกว่า เออเราต้องมานำความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราศึกษามาต้องมาใช้กับ เอ่อคนไข้จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึก ภูมิใจกับมันครับก็เป็น สามปีสี่ปีที่เราทำงานหนักแล้วก็รู้สึกว่าเราคู่ควรแล้วก็ จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้สมกับที่เราได้ความไว้วางใจของโรงพยาบาลที่เราได้ใส่เสื้อกาวน์อันนี้ครับ
ครับผม